สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินอำเภอหนองหญ้าไซนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศความเจริญของตัวอำเภอก่อนนะคะ ที่นี่อำเภอหนองหญ้าไซนะคะ มีความเจริญคือ มี CJ มีเซเว่น มีร้านมิสเตอร์ได มีปั๊มปตทนะคะ มีธนาคาร มีตลาดสดต่างๆนะคะ ครบจริงๆนะคะที่นี่ ใกล้กรุงเทพ 140 กิโลเท่านั้นค่ะ
ตรงนี้อำเภอหนองหญ้าไซนะคะ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กรุงเทพ140ไม่เกิน150กิโลนะคะ ถนนในโครงการนะคะ กว้าง5 เมตรค่ะ น่าอยู่นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้พี่ๆทีมงานนะคะ เพื่อนบ้านซ้ายขวามีนะคะ ลูกค้า เรา ราคานี้เราฟรีโอนค่ะ และที่สำคัญคุยราคาหน้างานได้อีกนะคะ ดูได้เลยนะคะ ลูกค้าเสาไฟจ่อหน้าแปลงนะคะ มีหม้อแปลงด้วยค่ะ ซ้ายขวามีเพื่อนบ้านค่ะ สวยๆเลย สวยจริงค่ะแปลงนี้ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเนาะ ถนนในโครงการจ้า กว้าง5 เมตรนะคะ ถนนกว้าง5 เมตรรถสวนทางได้ปกติ แบ่งอยู่สองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งขวานะคะ หน้ากว้างสวยๆเลยค่ะ จากธงแดงนี้นะคะ ธงแดงนี้นะคะ ไปถึงธงแดงนั้นนะคะ จะอยู่ที่32 เมตรนะคะ แล้วก็แนวลึก จากธงแดงนั้นมาถึงธงแดงนี้นะคะ25 เมตรค่ะ ออกแนวสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแต่ก็ไม่เรียวมากนะคะ จะออกแนวอ้วนๆนิดนึงค่ะ เพื่อนบ้านมีแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะเปลี่ยว ราคา คุยกันได้200 ตารางวา 180,000 บาท 180,000 บาท ราคา drop ได้อีกนะคะ อำพรการันตีนะคะโฉนดได้ไวนะคะ เขตอำเภอหนองหญ้าไซ1 เดือนก็ได้โฉนดแล้วนะคะ ค่ะ ให้ชมนะคะ ให้ชม แบบนี้เลย สวยๆ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าทุกท่าน มาแวะชมกันหน่อยค่ะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยมาติ ไม่ว่ากันนะคะ แบ่งขายค่ะ ขนาด 200 ตารางวา ไม่ต้องยกแปลงนะคะ เอาตามงบที่เราไหวนะคะ จ้า ถนนสวยนะคะ ยังไงก็ติดต่ออำพรมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ